ดูสิน่ะ ทำอะไรน่ะ เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยเนี่ย ฮะ ไม่น่ารักเลย ทำอะไรอะ ฮะ ลูกทำอะไร แล้วรื้อทำไม ใครเก็บทีเนี้ย แม่ใช่ไหม ฮะ โอ้ สะออกมาเบิดเลยพุ้นน่ะ ย่องเล่นเบิดน่ะพุ้นน่ะ ตีซะบ่ ฮะ เอาบ่ ไม้แส้ฟาดบ่ ฮะ เอาบ่ ไม้แขวนผ้าฟาดบ่ เอา มา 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 เอา เอาบ่ สิมุดเข้าไปหยัง ไม่ต้องมาแอะใส่แม่เลย เดี๋ยวแม่ไปเอาหมามาเลี้ยงให้ลูกก่อน ให้นอนก็บ่นอน ขนาดฉีดวัคซีนมานี่ยังหาวดงๆ มื้อแลงสิเป็นจั่งใดนี่ บ่ไข้แตกซะติ ฮะ ไผสิเก็บบัดนี้ฮะ ไผเก็บ ซะละไผเก็บ ไฟสิช็อตนะ อย่ามาฮ้องใส่แม่นะ แม่ตีมือนะ ไป นิสัยเสียเนี่ย ไม่ต้องออกไปไสเลยนะ ถ้านิสัยบ่ดีแบบนี้นะ เล่นอยู่แต่ในเฮือนนี่เลยต่อไปเนี่ย ยังอีก ยังบ่เซาอีก แม่เว้ายังบ่เซาอีก ฮะ ใบข้าว บ่ฟังแม่นบ่ คุกกี้ซินดี้ เอาไม้แส้มา สิตีแม่คืนเด้บาดนี้ <sighs> A B C D ให้ฟังก่อนเร็วๆ A B C D E F G อ่ะ A B C D E F G แค่ส่ำนั้นน่ะเหรอ บ่ A B A B D C F A เอาอีหยังล่ะแม่ฮ้องผิดเหรอ เอา A B C D ก่อน A B C D E F G H I J K L M O P Q R S T U V เอาเร็วๆ A B C แล้วก็ A B C เด็กคนนี้มันคือขี้ดื้อแท้ ทั้งดื้อทั้งมึนยกให้ใบข้าวเลย จ๊ะเอ๋ อ้าย อ้าย จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เฮ็ดแบบคักๆ ป๊าป๊า ป๊าป๊า A B C ฟังกัน A B C D E F G H I J K L M O P Q R S T U V W X Y and Z No my no my โอ้ ยุงพุ่นน่ะล่ะ A B C บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายก่อนเลยเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายสิล่ะ บ๊ายบาย